ไปไล่เรียงพื้นที่แนวรบในขอบเขตของกองทัพภาคที่ 2 ณ ขณะนี้ค่ะ เริ่มจากจังหวัดอุบลราชธานีมี 2 แนวรบด้วยกันนะคะ ก็คือที่ช่องบกและก็ช่องอานม้าด้านบนด้านขวานะคะ ยังมี 4 แนวรบก็คือที่ศรีสะเกษด้วยคือที่เขาพระวิหารช่องซำแตโดนตรวนถึงช่องตาเท่า แนวรบที่ 2 ที่ปราสาทพระวิหารผามออีแดง แนวรบที่ 3 ที่ภูมะเขือและแนวรบที่ 4 ที่ช่องสงำนั่นเอง อันนี้เป็นพื้นที่ศรีสะเกษค่ะ
ครับไปต่อกันที่จังหวัดสุรินทร์คุณผู้ชมครับที่สุรินทร์เนี่ยมี5แนวรบนะครับคือแนวรบที่ช่องจอมช่องเปรอช่องระยีนะฮะแล้วก็แนวรบที่ปราสาทคณาแนวรบปราสาทตาควายแนวรบช่องกลางและแนวรบปราสาทตาเมือนทมครับ
ค่ะ คุณผู้ชมดูนะคะว่าถ้าเกิดว่าใครอยู่บริเวณจุดแนวรบไหนเนี่ยมันมีสถานการณ์การอัปเดตยังไงบ้างนะคะก็คือยังมีการยิงเป็นระยะบางพื้นที่ยังไม่ปรากฏการสูญเสียแต่ว่าก็ต้องเฝ้าระวังกันอย่างใกล้ชิดนะคะ
นี่นะฮะ ครับ ครับ